N W C Podcast.
คะ เรื่องของสัญญาจากพระเจ้านะคะพระบิดาของเรา ให้เรามาดูสิ่งที่นะพระคัมภีร์พูดถึงนะคะ ก่อนที่พระเยซูจะถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งขณะทรงร่วมรับประทานอาหารกับพวกเขาพระองค์ทรงบัญชาพวกเขาว่า อย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็มแต่จงรอคอยของประทานที่พระบิดาของเราได้ทรงสัญญาเอาไว้ ดังที่พวกท่านได้ยิน เรากล่าวไว้ด้วยว่า ยอห์น ผู้ให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่อีกไม่กี่วันพวกท่านจะได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในกิจการบทที่หนึ่งข้อสี่ถึงหกนะคะ พระเยซูนั้นทรงบอกผู้ที่เชื่อว่าอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่ให้ไปไหน อย่าเพิ่งไปทำการเทศนาอย่าเพิ่งออกไปตั้งคริสตจักรหรืออย่าเพิ่งไปทำตามการทรงเรียกจนกว่าพวกเขาจะได้รับสิ่งที่พระบิดาสัญญาไว้ ซึ่งในคำพูดของพระองค์นั้น เรียกว่าเป็นการรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำว่าบัพติศมาซึ่งพระเยซูใช้ในข้อนี้นะคะมาจากคำภาษากรีกว่าบัพติโซซึ่งแปลว่าจุ่ม ทำให้จมลงใต้น้ำพระเยซูกำลังสื่อว่า จะมีการจุ่มลงในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับ แม้ว่าพวกเขาจะเชื่อ ในการที่เป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ก็ตาม ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของพวกเขาและเป็นสาวกที่แสนจะซื่อสัตย์ของพระองค์ผู้อยู่บนเส้นทางสู่สวรรค์แล้วก็ตามนะคะ สิ่งแรกที่เขาจะเห็นชัด คือความจริงที่ว่าการได้รับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ไม่ใช่คำแนะนำ ไม่ใช่ตัวเลือกด้วยแต่เป็นคำสั่งเป็นพระบัญชา เป็นคำสั่งเพื่อประโยชน์ของเราเองและเพื่อปกป้องเรา หรือเพื่อประโยชน์ของอาณาจักรของพระเจ้า เราจะต้องไม่รับพระบัญชาของพระองค์อย่างแบบ ไม่ใส่ใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของเราเองและเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าค่ะ พระสัญญาของพระบิดาที่พวกเขาถูกสั่งให้รับ โดยไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ มันกลับเกิดขึ้นในอีกเพียงสิบวัน หลังจากที่พระเยซูนั้นถูกรับขึ้นไป น่าสนใจนะคะที่พระเยซูทรงปรากฏต่อผู้เชื่อห้าร้อยคน หลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อหก แต่ว่ามีเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบคนเท่านั้น ที่รออยู่ที่นั่น ในห้องชั้นบน สิบวันหลังจากที่พระองค์จากพวกเขาไป ข้าพเจ้าเชื่อว่า คนห้าร้อยคน ส่วนใหญ่เลย ก็เริ่มต้นด้วยการรอคอยด้วยกันนั่นแหละ รอคอยพระสัญญา แต่พอเวลามันผ่านไป ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะจากไปเพราะ ทนไม่ได้ ความใจร้อน ความสงสัย ความไม่เชื่อ หรือเหตุผลอื่นๆใดๆก็ตาม จนกระทั่งเหลือเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงรอคอยอยู่ น่าเศร้าที่ เกือบสี่ในห้า ไม่ทำตามสิ่งที่พระเยซูได้กำชับได้สั่งเอาไว้ คนเหล่านั้นที่รอ ล้วนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ พวกเขาตายต่อความต้องการของตนเอง พวกเขาไม่ได้เมินเฉย หรือหาข้อแก้ตัวในสิ่งที่พระเยซูบัญชา ข้าพเจ้าเชื่อ เชื่ออย่างยิ่งว่ามุมมองแบบนี้ของพวกเขาจะมั่นคงอยู่ตราบนานเท่านาน พวกเขาอยู่รอ เพียงเพราะพระอาจารย์ของพวกเขาบอกให้อยู่รอ เมื่อเหลืออยู่ เมื่อเหลือแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระเยซูอย่างจริงจัง และเราก็พบว่า เมื่อถึงวันเพนเทคอสต์ พวกเขาทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่ในที่ที่เดียวกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงจากฟ้าสวรรค์เหมือนเสียงพายุกล้า ดังก้องไปทั่วทั้งบ้านที่เขานั่งอยู่นั้น พวกเขาเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเปลวไฟ รูปร่างคล้ายลิ้นกระจายออกมา แล้วก็อยู่เหนือพวกเขาแต่ละคนแต่ละคน ทุกคนเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็เริ่มในการพูดภาษาต่างๆ ตามที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงโปรดให้พวกเขาสามารถพูดได้ ในกิจการบทที่สองข้อหนึ่งถึงสี่ วันนั้นถูกเรียกว่าเพนเทคอสต์ ซึ่งไม่ใช่คำที่กำหนดขึ้นมาในพันธสัญญาใหม่ แต่ถ้าว่าเป็นเทศกาลสำคัญสำหรับเทศกาลหนึ่งเลยนะคะของอิสราเอล สังเกตนะคะว่าพวกเขานั้นเปี่ยม หรือใช้คำว่าได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างที่พระเยซูได้บอกเอาไว้ล่วงหน้า นี่แหละค่ะคือสิ่งที่พระบิดาสัญญาไว้ และสิ่งที่พวกเขาได้รับ ตามมาก็คือ การพูดในภาษาต่างๆ สำหรับหลายคนในปัจจุบันนี้ คำว่าภาษาต่างๆหรือ speak in tongue นะคะ เป็นคำที่หลายคนสับสนและดูลึกลับ เพียงเพราะว่าขาดความเข้าใจ เมื่อพระคัมภีร์กล่าวถึงการพูดภาษาต่างๆ ซึ่งเขาเองก็พูด นั่นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่พูดในภาษาที่ไม่เข้าใจเท่านั้น เราใช้คำนี้เพื่อเพื่อพูดถึงภาษาต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องในพระคัมภีร์เช่นกัน หากท่านอยู่กับคนต่างชาติที่พูดภาษา ต่างชาติ และต้องการทราบว่าภาษาหลักๆของเขาคืออะไร ท่านอาจจะถามเขาว่า ภาษาแม่ของเขาคืออะไร ในการถามแบบนี้ ท่านเพียงแต่ต้องการทราบว่าเขาเรียนรู้ภาษาใดมาจากพ่อแม่ของเขาในตอนที่เขากำลังเติบโตขึ้นมา เสียงลมแรงดังกึกก้อง นั่นเป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังเสด็จเข้ามาสู่ สถานที่แห่งนั้นที่พระองค์ปรารถนาจะประทับอยู่มาตลอด พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นลมนะคะ แต่ลมนั้นน่ะ เป็นการสำแดงถึงการเข้ามาของพระองค์ นะคะ ข้าพเจ้าขอแทรกข้อสังเกตที่น่าสนใจเรื่องนึงคือว่า ศัตรูซาตานและพรรคพวกของมัน มักจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามหรือมันพยายามจะบิดเบือนไปจากวิถีทางของพระเจ้าเสมอๆน้องคะ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามา ในในระยะแรก พระองค์ก็จะเสด็จมาในลักษณะ ซึ่งไม่มีทางที่เราจะไม่รู้เราจะรับรู้ได้ ผู้คนจะได้เห็นและจะได้ยิน ถึงการสำแดงของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเติมเต็มเขาเหล่านั้น เราจะเห็นสิ่งนี้ในเรื่องราวต่างๆตลอดพระธรรมกิจการ แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จากไป ตอนพระองค์จากไป พระองค์ก็จะทรงไปอย่างเงียบๆนึกถึงตอนที่เดลีลานะคะพูดกับแซมสันขณะที่พวกฟิลิสเตียกำลังเข้ามาจับเขา เขากระโดดขึ้นแล้วก็พูดว่า เราจะสะบัดตัวหลุดรอดไปเหมือนเมื่อครั้งก่อนๆ แต่เขาหารู้ไม่ว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงทิ้งเขาไปเสียแล้ว ในผู้วินิจฉัยบทที่สิบหกข้อยี่สิบ แซมสันนะคะ ไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่า พระเจ้าจากเขาไปแล้ว เพราะอะไรไหมคะเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์จะจากไปอย่างเงียบๆแต่เมื่อใดก็ตามที่มารเข้ามา พวกมันน่ะจะมาอย่างเงียบๆแต่เมื่อมันจากไป เมื่อมันออกไป หลายครั้ง มันจะแสดงอาการบางอย่างออกมานะย้อนสังเกตนะคะ พระวิญญาณเมื่อพระองค์เสด็จมาเราจะรับรู้ได้ เป็นที่รับรู้ แต่เมื่อพระองค์จากไป พระองค์จากไปแบบเงียบๆในขณะที่ซาตานมันจะแอบเข้ามาค่ะ มันจะมาแบบเงียบๆแต่เมื่อมันจากไปมันจะทำอึกทึกโครมแล้วก็เสียงดังนะคะ ดังนั้นก็ สนใจพี่น้องนะคะว่าเรา อยู่ในยุคแห่งพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์สัญญาและพระองค์ก็ทำตามฉะนั้นเราจะรับรู้ได้ค่ะเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จเข้ามานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ เรื่องของ ความสนิทสนมนะคะของพระวิญญาณ พระวิญญาณที่ประทับอยู่ในเรานั้นพระองค์มีความปรารถนานะคะ ก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับความปรารถนา ที่พระเจ้ามีต่อเรา ตอนนี้เราจะเน้นไปคำว่าพระวิญญาณ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะที่พระคัมภีร์เขียนว่า พระวิญญาณซึ่งประทับในเรานั้นปรารถนา พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่าพระเยซูผู้ประทับอยู่ในเรานั้นปรารถนา ต้องบอกว่าพระวิญญาณซึ่งประทับในเรานั้นปรารถนา พระเยซูไม่ได้อยู่บนโลกนี้ พระเยซูอยู่ที่ไหนพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ และพระองค์อยู่ที่นั่นมาเกือบ สองพัน ปีแล้ว ตั้งแต่วันที่พระเยซูเสด็จจากไป เหล่าทูตสวรรค์กล่าวคำเหล่านี้กับสาวกพระองค์ว่า ชาวกาลิลี เหตุใดพวกท่านจึงยืนมองฟ้าอยู่ที่นี่ มองท้องฟ้านะคะ พระเยซูองค์นี้ซึ่งถูกรับไปจากพวกท่านได้เข้าสู่สวรรค์นั้นจะเสด็จกลับมาอีกในแบบเดียวกัน กับที่พวกท่านเห็นพระองค์เสด็จเข้าสู่สวรรค์ อยู่ในกิจการบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด พระเยซู ถูกนำขึ้นไปบนเมฆ ให้พ้นไปจากสายตาพวกเขาและทรงสัญญาว่า พระองค์จะเสด็จกลับมาในรูปแบบเดิมเลยค่ะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด พระเยซู องค์ผู้เป็นเจ้าผู้ช่วยให้รอดที่น่าอัศจรรย์ของเรา ทรงปรารถนาเรา แต่ผู้ที่อยู่ท่ามกลางเราหลังจากการเสด็จของพระองค์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ เป็นพระบุคคลหนึ่งในตรีเอกานุภาพที่ถูกกล่าวถึงอย่างเจาะจง แต่อย่างนั้นพระองค์ก็ยัง มักจะถูกผู้คน ร้องออกพระนามของพระเยซู คือบางครั้งก็มองข้ามพระองค์ไปในหลายด้าน อันที่จริงข้าพเจ้าเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งในผู้ซึ่งถูกมองข้ามมากที่สุดในคริสตจักร จะมีกี่ครั้ง ที่เราขับรถ สักยี่สิบนาที โดยมีคนอื่นอยู่ในรถของเราแต่เราเงียบเราไม่พูดคุยอะไรกับเขาเลยตลอดการเดินทาง แต่พี่น้องคะบ่อยครั้งเลยค่ะที่เราทำแบบนั้นกับพระเจ้าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของเรา เราคุ้นคิด เรื่องวันของเราเราฟังเพลงเพลินๆ หรือเปิดฟังนู่นนี่นั่นขณะขับรถ แต่ไม่รับรู้ถึงพระองค์ ผู้เป็นเพื่อนร่วมทาง เรามองไม่เห็นถึงการอยู่ด้วยของพระองค์ ทั้งในที่บ้าน ในที่ทำงาน และสถานที่อื่นๆอีกนับไม่ถ้วน จึงดึงเวลาของเราไป เมื่อไหร่ที่เราจะถูกถามถึงแน่นอนเรายืนยันว่าเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยและประทับอยู่ในใจเรา สาเหตุหนึ่งนะคะของการไม่รับรู้ถึงการสถิตอยู่ของพระวิญญาณก็คือ หลายครั้งเพราะจินตนาการของเราเกี่ยวกับพระวิญญาณ เราทำให้พระองค์เป็นสิ่งลึกลับ จากวิธีการที่เราเรียนรู้ วิธีการที่เราเขียนหรือเราเทศนาเกี่ยวกับพระองค์ แต่จริงๆแล้วถ้าหากข้าพเจ้าได้เงินหนึ่งดอลลาร์ทุกๆครั้งที่ข้าพเจ้าได้ยินคนพูดถึงพระวิญญาณของพระเจ้าด้วยสรรพนามว่ามัน ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า it ซึ่งแสดงถึงสภาพที่ไม่เป็นบุคคล ต่างไปจาก he หรือ she ใช่ไหมคะที่เป็นคำสรรพนามระบุ เพศ แสดงถึงความเป็นบุคคล ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าก็คงจะร่ำรวยไปแล้วล่ะ น่าเสียดายที่หลายคน มองว่าพระองค์เป็นอิฐ ไอทีนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนที่จะเป็นพระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์และพระเจ้าผู้ทรงปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเรา ถ้าเพียงแค่เราใคร่ครวญพระคัมภีร์ เราก็จะรู้แล้วค่ะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมีความคิด ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงมีเจตจำนง ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบเอ็ด พระองค์ทรงมีอารมณ์ ซึ่งถูกอธิบายออกมาผ่านทางความรักของพระองค์ที่มีต่อเราในโรมบทที่สิบห้าข้อสามสิบ และพระองค์ทรงพูดคุยกับเราได้พระองค์ทรงตรัสได้นะคะในฮีบรูบทที่สามข้อเจ็ด นอกจากนั้น พระองค์ทรงตรัสอย่างชัดเจนด้วยค่ะในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อหนึ่ง พระองค์สามารถสอนเราได้นะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสาม แน่นอน พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเสียใจได้ค่ะในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบ และก็พระองค์นั้นรู้สึกได้ถึงการถูกดูหมิ่นดูแคลนได้ในฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบเก้า และแน่นอนค่ะพี่น้อง พระองค์ถูกโกหกได้เหมือนกันกับมนุษย์ ความประทับใจแรกของเราที่มีต่อพระองค์ หลายครั้งเราก็มองว่าพระองค์เป็นเหมือนนกพิราบ ทำไม ถึงเป็นภาพนกพิราบ พระองค์ไม่เคยปรากฏตัวเป็นนกพิราบเลยสักครั้งเดียวจริงไหมคะ แต่พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มมีบันทึกไว้ว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาเห็นพระวิญญาณของพระองค์ลงมาบนพระเยซู เหมือนนกพิราบค่ะ ในมัทธิวบทที่สามข้อสิบหกมาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบลูกาบทที่สามข้อยี่สิบสองแล้วก็ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามสิบสอง แต่ถึงกระนั้น ก็ไม่ได้ทำให้พระองค์นั้นกลายเป็นนกพิราบแค่บอกว่าเหมือนนกพิราบค่ะ ข้าพเจ้าเคยได้ยินคำพูดเกี่ยวกับคนอื่นๆอย่างเช่นว่าอืมเขาวิ่งเร็วเหมือนลม หรือคนคนนั้นน่ะแข็งแรงเหมือนวัว แต่นั่น ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะเป็นลมหรือคนคนนั้นจะ กลายมาเป็นวัวเป็นสัตว์สี่เท้า แต่ก็ตามพวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ บางคนอาจจะพูดว่าเออก็ใช่นะ แต่ อัครสาวกยอห์นเห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นคันประทีป ในตอนที่เขามองดูพระที่นั่งของพระเจ้า นั่นก็ถูกเพราะเขาเขียนว่า ตรงหน้าพระที่นั่งมีคบเพลิง เจ็ดอันลุกโชติช่วงอยู่คือวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าในวิวรณ์บทที่สี่ข้อห้า แต่ยอห์นคนเดียวกันนี้ก็ยังเขียนไว้อีกว่าจากนั้นข้าพเจ้าเห็นพระเมษโปดก ดูประหนึ่งว่าได้ถูกฆ่าแล้วพระองค์ประทับยืนอยู่ตรงกลางพระที่นั่ง รายล้อมไปด้วยสิ่งมีชีวิตทั้งสี่และเหล่าผู้อาวุโส สิ่งมีชีวิตทั้งสี่กับเหล่าผู้อาวุโสทั้งยี่สิบสี่คน ก็หมอบกราบลงเบื้องหน้าพระเมษโปดกและขับร้องเพลงบทใหม่ว่าพระองค์ผู้ทรงสมควรที่จะได้รับหนังสือม้วนและเปิดผนึกตาของหนังสือนั้นออกเพราะพระองค์ทรงถูกประหารแล้วและด้วยพระโลหิตของพระองค์ได้ทรงซื้อมนุษย์ทั้งหลายถวายแด่พระเจ้าจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกหมู่ชนชาติ ในวิวรณ์บทที่ห้าของเก้า นี่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า เขากำลังพูดถึงพระเยซู แต่เรารู้อยู่แล้วค่ะว่า พระองค์ ไม่ได้เป็นเปรียบเปรยเป็นสัตว์ แน่นอนเรารู้ว่าพระเยซูเป็นมนุษย์ค่ะที่มีรูปร่างเหมือนกับเรา แต่เราก็ไม่ถูกสร้างขึ้นมาในรูปของสัตว์เหมือนกันพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงเป็นบุคคลและเราก็ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระองค์แน่นอนตามพระฉายของพระเจ้าปฐมกาลบันทึกว่า แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเรา ตามอย่างเรา นะในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก ไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้กล่าวด้วยนะคะว่า เราจะสร้างมนุษย์ตามแบบของเราเป็นแบบเอกพจน์แต่เป็นพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยกัน เราตระหนักดีนะคะถึงบทบาทของพระบิดาและพระบุตรในการทรงสร้าง แต่พระคัมภีร์ระบุอย่างชัดเจนค่ะว่า พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้า ในโยบบทที่สามสิบสามข้อสี่อีกครั้งนะคะ เมื่อพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์ พวกมันก็ถูกสร้างขึ้นในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสามสิบดังนั้น เมื่อพระเจ้าพูดว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามแบบเราแน่นอนค่ะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เป็นบุคคลทั้งสามของพระเจ้าผู้เป็นตรีเอกานุภาพ พระองค์นั้นไม่ใช่ลมที่ลึกลับ หรือเป็นนกพิราบที่บินไปมาได้นะคะ มารีจะตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร หากเราไม่ถูกสร้างตามพระทัยของพระองค์ พระคัมภีร์บันทึกไว้นะคะว่า แต่ก่อนที่ทั้งสองจะอยู่กินเป็นสามีภรรยา ปรากฏว่ามารีได้ตั้งครรภ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปด ดังนั้น ทูตของพระเจ้าก็ปรากฏกับโยเซฟและกล่าวว่า ผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ หากพระวิญญาณเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วจะมีมนุษย์ปฏิสนธิในครรภ์ของมารีได้อย่างไร เธอปฏิสนธิด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การสร้างลูกหลานนั้น จึงจำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่มีลักษณะเดียวกันสองสิ่ง ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะเห็นแล้วว่า องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงเป็นบุคคล และเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ด้วยเหตุนี้อาจารย์เปาโลจึงบอกผู้เชื่อว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระเจ้า และสามัคคีธรรมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ในสองโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสี่ สังเกตนะคะ ที่เขากล่าวว่า สามัคคีธรรมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงอยู่กับท่านทั้งปวงเถิด ข้าพเจ้าได้ศึกษาคำว่าสามัคคีธรรมมาอยู่หลายปี เพราะความปรารถนาของข้าพเจ้าก็คือ การได้รู้จักพระเจ้าแบบใกล้ชิด ในพจนานุกรมภาษาอังกฤษทั้งหมดที่ข้าพเจ้าหามาได้ มีนิยามอยู่หลักๆของคำนี้ก็คือ มิตรภาพ การแบ่งปัน การปฏิการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมต่อกัน การเป็นหุ้นส่วนกัน การมีส่วนร่วมกัน การผูกพันร่วมกันอย่างใกล้ชิด ความใกล้ชิดสนิทสนม แล้วก็ยังมีคำอื่นๆนะคะ ที่ใช้นิยามของการสามัคคีธรรม แต่ก็มีความหมายที่คล้ายกันกับคำที่กล่าวไปแล้ว พี่น้องคะวันนี้ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงเป็นบุคคล พระองค์พูดได้ พระองค์มีเจตจำนง พระองค์สอนเราได้ พระองค์สามารถพูดอย่างชัดเจนได้ พระองค์เสียใจได้ และพระองค์สามารถรู้สึกได้ถึงการดูหมิ่นของเรา พระองค์มีความคิดนะคะ ฉะนั้นวันนี้อย่าลืมที่จะพูดคุยกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าลืมสนทนากับพระองค์ อย่าลืมตระหนักอยู่ถึงการอยู่ของพระองค์นะคะ พี่น้อง พระองค์นั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดี